วันนี้เราจะไปโรงพยาบาลแม่ฟ้าหลวง ไปดูว่าเขาแบบในโรงพยาบาลมียังไงบ้างเป็นยังไงบ้าง เท่าที่เมื่อวานเรียนมาก็นิดนึง เออ ลืมไปหมดแล้วค่ะ คืนครูหมดแล้วค่ะ มีมารยาทค่ะ เอามาแล้วก็คืน ทำยังไงบ้าง มีด้านอะไรบ้าง มีหลักๆอยู่ก็มีอยู่เก้าสาย ใช่ไหม สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมนะคะ ตอนนี้คือเราลงมาด้านล่างแล้วนะคะ วันนี้เราจะไปแม่ฟ้าหลวง โรงพยาบาลแม่ฟ้าหลวง อ่า ตอนนี้คือเป็นเวลาแปดโมง นิดๆ คือเท่าไหร่อ่ะ
แปดโมง ยี่สิบ
แปดโมงยี่สิบนะคะ เขาบอกว่าน่าจะออกประมาณ
แปดโมงครึ่ง
แปดโมงครึ่ง ก็เลยทุกคนก็ลงมารอด้านล่างกันนะคะ นี่ค่ะก็จะมีน้องๆมสามแล้วก็รุ่นเดียวกันคือมหกเนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปกันแล้ว แต่ตอนนี้เรา เราพูดหรือยังว่ามาโฟกัสช่องนี้คือดี
ฮะ
เมื่อกี้เปิดช่องเนี่ย ยังเนาะ <laughs> จำไม่ได้ว่าเปิดช่องเนี่ยยังเอามาเปิดช่องใหม่แล้ว วันนี้มาพบกับช่อง Ornny friendly นะคะ ที่จริง ที่จริงก็ถ่ายคลิปไปก่อนหน้านี้แล้ว คลิปหลายคลิปเลยนะอ๋อ ตอนนี้คือเนี่ยค่ะ ชุดมสามกับมหกเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะคะ ของมสามเนี่ยจะเป็นชุดแบบกระโปรงร้อยเก็บ แล้วก็ชุดแบบเอาใส่กระโปรงอ่ะ อ่ะ ของมต้นก็จะเป็นแบบเอาออกด้านนอก แล้วก็จะเป็นกระโปรง ก็รองเท้าจะเป็นสีขาว ถุงเท้าขาว ส่วนมปลายจะเป็นถุงเท้าขาว รองเท้าสีดำ แต่ไม่ได้ใส่ถุงเท้านะคะ ใช่ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงกับการไป ไปดู
งาน
งาน ไปดูว่าเขาแบบในโรงพยาบาลมียังไงบ้าง เป็นยังไงบ้าง เท่าที่เมื่อวานเรียนมาก็นิดนึง ก็เรียนมาเบื้องต้นว่ามียังไงบ้างเนาะ ในโรงพยาบาล
ไม่ใช่สมองค่ะ
เออ ลืมไปหมดแล้วค่ะ ลืมหมดแล้วค่ะ คืนครูหมดแล้วค่ะ มีมารยาทค่ะ เอามาแล้วก็คืน <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าไปตอนกี่โมง แล้วก็ไปถึงตอนกี่โมง แล้วก็เป็นยังไง โอเค ตอนนี้เราออกจากโรงเรียนแล้วนะ เอ้ย โรงเรียนว่าสั้น ตอนนี้เราออกจากหอพักนะคะ โอเค
เครื่องบินอยู่นู่น นั่นมันเฮลิคอปเตอร์
ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะคะ มันจะเป็นโรงพยาบาลศูนย์การ อะไรวะ ศูนย์ ศูนย์อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละ เดี๋ยวออนเขียนใส่ไว้ให้นะ น้องน้องมสามจะอยู่ทางนู้น น้องน้องเนยเดินมาละ ตอนนี้ไปรวมตัวอยู่ด้านหน้า นี่นะคะ ตอนนี้เราจะเดินเข้าไปด้านใน นี่นะคะ เราเดินถึงชั้นหกแล้ว กระจกพิรมพักดี นี่ค่ะ ก็จะมี อาจจะเรียกคนท่านได้หรือเปล่า <laughs> ก็จะมี อ่ะคนที่เรียนด้วยก็มาอยู่ด้านหลังนะคะ เป็นโรงพยาบาลศูนย์การแพทย์นะคะ เดี๋ยวให้ให้ความรู้ โอเค
ซ้ายขวานะครับเราข้างหน้าให้ดูก่อนนะ
ไม่ไม่ใช่ใช่ใช่ ไม่ อ่ะ
มีการออกแบบเป็นโรงพยาบาลระดับตติยภูมิ จัดเตรียมพื้นที่เพื่อรองรับการให้บริการครอบคลุมทุกสหสาขา
ตอนนี้เขาให้นับเลข เรียงไปนะ
เพื่อนจะได้ได้ยินด้วยนะคะ
ไม่ หนึ่ง ไม่ห้าเอาพูดเลข
นอนอะไร
เลขห้า ห้า ห้า
ได้หนึ่ง
เลขอะไร <laughs> ตอนนี้เราแบ่งกลุ่มไปดูงานแต่ละงานกันมีห้า
อีกแล้วอ่ะ
มีห้าตอนนี้คือแบ่งออกเป็นห้าสาขาปะ
ห้าใช่ไหม
ใช่
ได้ละจริงๆได้หนึ่งแต่เขาบอกขอสลับแล้วก็ ไปไปกันไม่รู้ ไปกับ
สลับแล้วใช่ไหม
ไปไหนวะ
เดี๋ยวนะแป๊บนะ ตอนนี้ คนที่นับห้านะคะ นับห้านะคะแนะนำว่านับห้า ก็จะมีน้องๆอีกแล้วอยู่ด้วยกันนะคะ นี่ค่ะจะมี น้องอยู่มสามใช่ไหม อ๋อนี่ค่ะจะมีน้องคนใหม่เข้ามาในกองด้วย <laughs> ไม่ใช่ละ เขาเรียกแล้ว จำไม่ได้ว่าไปอยู่ไปดูงานส่วนไหนนะคะทุกคนแต่ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าได้ไป ศึกษา กลุ่มไหนกัน ตอนนี้เราเรียนรู้เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวออนจะไปบอกข้างนอกเนาะว่าได้เรียนอะไรบ้างโอเค เดี๋ยวจะไปบอกด้านนอกว่าเราได้อะไรบ้าง คุณหมอเขาสอนอะไรบ้างนะคะตอนนี้พูดอะไรมากไม่ได้เนาะเพราะว่าเราต้องไปดูด้านล่างต่อตอนนี้เราจะลงไปชั้นหนึ่งนะคะอันนี้คือชั้นเก้าค่ะ
เห็นก็ไม่เห็น
เห็นเห็นถ่ายออกมาคือจะชัดมากนะ ตอนนี้คือเราถ่ายรูปเสร็จแล้วนะถ่ายรูปหมู่เดี๋ยวถ้าออนมีออนก็จะแปะไว้ให้ข้างๆนี้นะคะ ว่ารูปภาพมันจะออกมาสวยขนาดไหนนะคะ ตอนนี้คือทุกคนรวมตัวกันอยู่ไม่รู้ว่า จะต้องไปที่ไหนต่อนะคะ
กับหอไม่ใช่เหรอ
กำหอเหรออ๋อเขาไปถ่ายรูปให้นี่เอง
ครึ่งวัน เขาบอกครึ่งวันนี้คะ
กำหอ ใช่เหรอ ก็ครูบอกว่าอาจารย์บอกว่าน่าจะเลี้ยงข้าวตอนกลางวันให้ใช่ไหม
ให้กินข้าวบนรถ
ใช่เหรอ กินข้าวบนรถไม่ไหวนะ
ใช่เมื่อกี้บอก
กินไม่ไหว ไม่กินไม่ไหวคือไม่ใช่ กินไม่ได้ เดี๋ยวเราจะห้ามออกมา หรือว่าจะอ้วกออกมา คือตรงหน้านี่ก็สวยมากเหมือนกันนะ เดี๋ยวออนจะถ่ายตรงนี้ แล้วก็ขึ้นตรงนี้ให้ โอเค ตอนนี้เราจะกลับแล้วนะคะสตูนี่คือชัดมากเลยเราต้องปิดไว้ ตอนนี้เราขึ้นรถแล้วเพื่อจะกลับ เดี๋ยวครูเขาจะแจกข้าวกับน้ำให้เราปิดไว้ จะแจกข้าวกับน้ำให้ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้กินอะไรเนาะ อยากกลับหอแล้วอ่ะ เดี๋ยวเราจะไปพูดที่หอว่าเราได้เรียนรู้อะไรบ้างวันนี้นะคะ ตอนนี้นะคะเรากลับมาถึงหอแล้วนะคะ แต่ตอนนี้เราขอไปกินข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวออนจะมาบอกว่าวันนี้เราไปทำอะไรบ้างนะคะ ตอนนี้น้องเหมยก็น่าจะไม่ไหวแล้วดูสภาพสิคะ
หิวข้าวมากครับ
ใช่เมื่อกี้ออนก็นอนมาระหว่างทางทางด้วย ตอนนี้คือไม่ไหวง่วงนอนแล้วก็หิวข้าวมาก นี่นะคะกับข้าวมื้อกลางวันครูเขาแจกน้ำกับน้ำหนึ่งขวดงั้นเราไปกินข้าวกันเลยดีกว่าไป มันร้อนมาก ค่ะทุกคน หลังจากที่เรากินข้าวเสร็จแล้วก็เราพักได้นิดหน่อยนะคะ เราก็จะมาบอกเนาะว่า วันนี้เราพอเราไปทำอะไรมาบ้าง เพราะว่าเมื่อกี้ถ่ายไม่ค่อยได้ เพราะว่า เขาสอนอยู่เนาะเขาให้ความรู้กับเราอยู่แล้วถ้าเราเอากล้องขึ้นมามันจะดูไม่ดี เดี๋ยวเขาจะว่า ทางโรงเรียนเราได้ก็เลยแบบไม่ได้ถ่ายมา คือแบบถ่ายนิดนึงเอง ตอนแรกๆนะเข้าไปใช่ไหม เขาก็จะให้คำเกี่ยวกับแบบว่า อ่า ทำยังไงบ้าง มีด้านอะไรบ้าง มีหลักๆอยู่ก็มีอยู่เก้าสาย ใช่ไหม <laughs> มีอยู่เก้าด้าน แต่ละด้านเป็นยังไงบ้าง ต้องไปทำอะไรบ้างอะไรอย่างนี้ ก็ฟังไปเขาว่าเกือบชั่วโมงอ่ะ ทุกคนเมื่อยมาก แต่ก็อืม แล้วก็จากนั้นก็ได้ไปดูจริงๆในห้องไง แต่ก็ไม่ได้ไปดูทุก ไม่ได้แบบว่าไม่ได้ไปดูทุกห้องไง เพราะว่า ตอนนี้เขาก็ รักษาคนอยู่ อ่า เพราะว่าเราไปที่โรงพยาบาลเนาะ ที่แบบว่าเขาใช้งานจริงๆอยู่อะไรเงี้ย อืม เขาทำอยู่ เขาทำแบบ เอ้ย เขาดูแลรักษาคนไข้อยู่ก็เลยเราไปดูที่แบบมีคนไข้เยอะก็คือเราออนะได้ไปชั้นเก้า คือได้ไปชั้นเก้า ไปก็จะมีเตียงเตียง แล้วก็จะมีแบบที่เขาวัดชีพจรที่วัดห้องห้องพิเศษอะไรอย่างงี้ เราก็ไปกันอยู่ประมาณ สิบกว่าคนเท่าที่เห็นมาเมื่อกี้นะสิบกว่าคนแล้วก็ จากนี้เราก็ได้ลงมาละ ลงมา